ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ ให้กับรายการคุยข่าวเช้าของเราผ่านช่องทาง YouTube Channel ด้วยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และคณะแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เจ้าหน้าที่ของหน่วย ลงมอบผ้าห่มกันหนาวนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภค น้ำดื่มสะอาด ให้กับนายเชิดปานชูสิงห์ อายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด หมู่ สาม บ้านดอนเตาเหล็ก ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ยากจนและผู้ด้อยโอกาส ซึ่งหน่วยก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งปัจจุบันนะคะ สามารถเข้าพักอาศัยได้อย่างมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น กันที่บ้านดอนเตาเหล็ก หมู่ สาม ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ลงพื้นที่กันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน สี่ นาย รถประปาสนามเคลื่อนที่จำนวน หนึ่ง คัน รถยนต์บรรทุกน้ำนะคะจำนวน หนึ่ง คัน และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน หนึ่ง คัน ปฏิบัติงานแจกจ่ายน้ำบริโภคจำนวน สามร้อยสี่สิบ ขวด มอบให้กับส่วนราชการในการปฏิบัติงาน ด้านการควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ณ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ